สวัสดีครับ ช่องจ่าไกร พาเลาะเนาะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 เนาะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนัดดงบั้งไฟเนาะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครเนาะครับ เช้านี้ก็สิพามาเบิ่งราคาควาย ราคางัวคือเก่าเนาะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าเบิ่งทางในเลยครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม ของไผเนาะครับนี่ ของไผพ่อ เจ้าของบ่อยู่ <laughs> เจ้าของผิงไฟอยู่บ่เหรอ จักบาทอะเก้นี่ โอ้ 12,000
อยู่ให้ละหมื่น
<laughs> อยากได้ 12,000 อีกครับ
อยากได้ 12
ก็เลยครับ ได้เอ็กโตแล้ว
โอ้ย ไม่ค่อย
มื้อนี้เราบ่ได้ซื้อควายมื้อนี้
ซื้อ มันบ่มีควายซื้อ
บ่ใครหลายปานใดล่ะเนาะ ราคา 12,000 ครับ เพิ่นฮ้องไว้ เจ้าของจักอยู่ไส
ลูกมันจักบาท
ลูกมันออกแม่มัน
เท่าใดล่ะ เพิ่นฮ้องเท่าใดล่ะพ่อ
แม่มัน 30
30
เอา 6,500 ซะต่อ
กำลังต่อรองราคากัน
เจ็ดก็แบ่งเอาแล้วเนาะ
อ๋อ
ว่ามันสะดวก 30,000 ก็ 7,000 ล่ะ
37,000 บ่ครับนี่ เพิ่นฮ้อง 37,000 แม่ลูกเนาะครับ ลูกตัวแม่ กำลังต่อรองราคากัน
อ้วนให้เท่าไหร่อ้วน
เขาบอกซูชิผมให้ 3,500 บ่ 3,500 ผมใช้นี่ เฮ้ย เออ ยอม ยอม มันไม่อ้วน
เท่าไหร่ลูกมันว่าลูก
มันไม่อ้วน
2,500 หั่นละ
หั่นละ เห็นจังได๋บาดนี้
จังบ่ ถอย เสือถอย เขารู้แล้วว่าเราเป็นใคร
บ่ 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 3,500 ขาย ขาย
อยากได้ 37 บ่พ่อ 37 บ่ครับ
แม่ลูก
แม่ลูก
37 เพิ่น
เออ แม่ลูก เอาต่อรองกันเอา
แพงเกินแล้ว ผมซื้อ 3,500 มันแพงเกินแล้ว
อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจติดต่อมาเบิ่งอยู่ตลาดนะครับ ตลาดวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์กับวันพุธเนาะครับ ตลาดดงบั้งไฟของเฮา มาเลือกซื้อเลือกหาเบิ่ง มาเลือกโตใดเฮาอยากเลี้ยง เฮามักถืกตานะครับ วิดีโอนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งพอเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะครับ ราคาหรือว่าโตงัวโตควายนั้น เฮาต้องมาเบิ่งเอง มาต่อเองเนาะครับเนาะ อย่าลืมครับ วันอาทิตย์เนาะครับ เช้าวันอาทิตย์กับเช้าวันพุธเนาะครับ ตลาดนัดดงบั้งไฟเฮา ทางนี้เท่าใดล่ะพ่อเกาะ เพิ่นขายแล้วบ่นี่
เออ เพิ่นซื้อ 13
อ๋อ นี่จบกันไปแล้ว 13 โตพุ้นแล้วพ่อ
โอ้ย ซื้อ ซื้อ เออ ไปซื้อ
นี่ขายไปแล้วเนาะครับ เบิ่งงัวกันครับ โอ้ แม่ใหญ่นี่ของไผเนาะครับพ่อนี่
ของผมครับท่าน
เท่าใดครับ โอ้
ครับ
พี่ศักดิ์ เท่าใดลูกพี่
36
36,000
ครับผม
ท้องหรือว่ายังไงนี่พี่
แม่หมันครับ
แม่หมันเลยเนาะ โอ้ แม่หมัน สายเนื้อ
อยู่แต่ไม่มีลูก
เออ <laughs> สายเนื้อ สายเนื้อ เนื้อก็ยังไงอะ สามเท่าไหร่นะพี่
36,500
36,000 36,000 ราคาก็ต่อรองได้นะครับ ใครสนใจ เป็นเนื้อครับ แม่หมัน แม่หมันครับนี่ เพิ่นบอกเลยว่าเป็นแม่หมัน
แม่หมัน
ครับ สูงใหญ่ครับ สูงประมาณเกือบ 150 เกือบ 150 อ้วนใหญ่หนาครับ เนื้อ เบอร์โทรอะครับ
082
ก็ 082
114
114 6668
6628
6628
ครับ 0 ตะนอยงัวซิ่ง
เบอร์อีกก็ครับ มันย่านเพิ่นจำบ่ได้
082
082
114
114
6628
6628 นะครับ มดตะนอยวัวซิ่งครับ ใครสนใจเนื้อครับ สายเนื้อ ส่งทั่วไทยครับ มีรถรับส่ง โทรมาคุยเพิ่น ต่อรองราคาเอาเนาะครับ แล้วโตขาวเลยครับ
ตัวขาวของ
เพิ่นฮ้องเท่าใด
12,000 บอก
ฮะ
12
12,000
ครับ 12 หรือ 13 นี่แหละ
อ๋อ
ของลุง
แล้วแม่แดงผอมๆ ล่ะ ฮ้องเท่าไหร่นั่นนะ ครับ ตัวรองอยู่นี่เด้ เท่าไหร่
ตัวรองอยู่นี่ 9,500
9,500 อ๋อ แล้วแม่ลูกอะพี่
ของไอ้โพะ
อ๋อ อันนี้ของพี่เหมือนกัน
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
นั่นก็ของโพะเหมือนกัน
ตัว
เมีย ตัวเมีย เมีย ตัวเมีย
ได้อยู่บ่พ่อ
วัวได้
โคมนี่เพิ่นฮ้องเท่าไหร่ล่ะพ่อ
จักของเศรษฐี
อ๋อ
จะไม่ใช่เจ้าของ เสื้อลายนั่นน่ะ อ๋อ เสื้อลายน่ะ
ใช่ละ อยู่พุ้นบ่
เออ เดี๋ยวไปมอง
โอ้ นั่นน่ะ
เศรษฐีเขาเจ้าไล่
โอ้ พ่อครับ เท่าไหร่ครับนี่
ของเบิดครับ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ พ่อเท่าไหร่ครับ
500
อ๋อ 15,500 ลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่นะครับ ลูกตัวแม่ 15,500 เพิ่นว่า ราคาต่อรองได้ครับ โอ้โห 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 แม่หมันบ่นี่ มันก็คืออ้วนนั่นคักแท้
มันมีถอยแล้ว
มื้อนี้ก็งัวควายก็ยังบ่หลายปานใดนะครับ สวัสดีครับ ผู้ใดอย่าไปส่ง
อะไร
หมอเฟื่อง
ลูกชายเราหมดเลย บ่ เข้าตู้หมดเลย
จักคนมื้อนี้ไป
ไปมื้อนี้บ่
ครับ
เขาขึ้นรถไว้อยู่ได้มัน 200 บ่
แม่นครับ 200
โอ้ อยู่ในรถตัวเดียว
มันบล็อกใหญ่ปานใด ไซส์ใหญ่ปานใดครับ ของคูโบต้าบ่
ครับ ครับ
ก็สิมาตรฐานอยู่ดอกเนาะ ได้หยังมานี่
บ่ได้หยัง
มาเลาะเบิ่ง มาเลาะเบิ่ง โอ้
ควายออก มัดไว้แล้วก็มา
พูดแล้วเขาจะซื้อ เขาจะซื้อเขาต่อ
มื้อนี้งัวควายบ่หลายปานใดนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศเข้ามาเรื่อยๆ ห่างๆ นะครับ ลืมครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหานะครับ วันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์กับเช้าวันพุธเนาะครับ ที่ตลาดนัดดงบั้งไฟของเฮา วิดีโอนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ผมบ่มีการได้การเสียกับเจ้าของงัว เจ้าของตลาดทั้งสิ้นนะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องเฮาได้รับชมซื่อๆ เนาะครับ บ่มีการได้การเสีย ผู้ใดมักตัวใดก็มาเลือกซื้อเลือกหาเอาด้วยตนเองนะครับ เพื่อบ่เป็นการผิดพลาดในการตัดสินใจนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าพ่อค้านายฮ้อยเฮาก็เริ่มหนาว เริ่มขายกันได้แล้ว ส่วนหลายนะครับ เพราะว่างัวควายเฮาก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ
เวียดซื้อขึ้นรถเบิดล่ะ เต็มรถเวียด
ครับ เต็มรถแล้ว มาแต่ดึกแล้วเนาะ ครับ
เขาบอกว่านั้นเขาขึ้นรถเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับเช้านี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ